สวัสดีครับพบกับช่องอบอุ่น Bird Farm นะครับผม วันนี้เราจะมาอัปเดตต่อเนื่องนะครับผมกับโรงเรือน เลี้ยงนกแก้วของเรานะครับ วันนี้ เราก็ได้ทำงานผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ในส่วนของงานผนังของเรานะครับ ใช้เวลาทำอยู่ ถ้านับเป็นวันทำงานจริงๆนะครับ ก็ประมาณ 5 วันเต็มๆครับผมมีพี่ที่ทำงานมาช่วยด้วยนะครับผม เลยทำให้งานออกมาได้ไวขนาดนี้ ผมถือว่า เร็วมากนะ ถ้าผมทำคนเดียวเนี่ยคงใช้เวลาอีกอาทิตย์กว่าๆเลย เพราะว่างานมันค่อนข้างเยอะครับ มันจะช้าในส่วนของไอ้ที่ผมใช้ไอ้สกรูปลายสว่านก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผมเนี่ย ใช้เจาะกับเหล็ก ซึ่งมันเจาะยากมากนะครับ ผมใช้เป็นสว่าน แบต ไม่ได้เสียบไฟฟ้านะครับกำลังของเครื่องมันก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไฟมันมาไม่ค่อยถึงนะครับผม ก็เลยทำให้งานล่าช้าครับผมแล้วก็ในส่วนของ ที่ผมได้ออกแบบไว้ก็คือข้างล่างเนี่ยสูงขึ้นมาจากพื้นเนี่ย90 เซนนะครับ เป็นเมทัลชีตแผ่นเรียบนะครับผมเมทัลชีตตัวนี้นะครับ ความหนา 0.2 นะครับ 0.2 มิลนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่บางที่สุดนะครับผม สูงขึ้นมาประมาณ 90 เซนนะครับผม แล้วก็มาใส่ตาข่ายสีดำตัวนี้เป็นตาข่ายพลาสติกนะครับผม ตัวนี้ความสูงตาข่ายนี่คือ 90 เซนนะครับ มาตรฐานอยู่แล้ว ผมใช้ ทับกันเนี่ย2ชั้นนะครับผม จนถึงไอ้คานถึงอาเสนะครับผม แล้วก็ส่วนระหว่างไอ้ตาข่ายเนี่ย ผมใช้เป็นไอ้ ตัวของ cable tie รัดนะครับผม เพราะว่าตอนแรกนะ่ะผมก็เจาะอย่างเงี้ยครับ เจาะสกรูแต่มันเจาะยากทำให้งานล่าช้านะครับผม แล้วก็ ตัวสกรูเนี่ยค่อนข้างกล่องหนึ่งก็ตก 200 กว่าบาทนะครับ ได้ 300 ตัวเนี่ย ผมใช้มันก็ค่อนข้างจะเปลือง ผมเลยคิดหาวิธีลดต้นทุน แล้วก็ทำให้งานไปได้เร็วนะครับผม ก็ถือว่าออกมาก็โอเคนะครับผม มันก็อาจจะไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ใช่ ช่างมืออาชีพนะครับเพราะผมก็ทำ ก็พอทำได้ใช้งานได้นะครับ ความสวยงามอาจจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตาข่ายอาจจะเห็นเป็น มุมที่เรียบบ้างเป็น ร่องเป็นอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ตัวโรงเรือนของเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ฉากเท่าไหร่ครับผมทำให้ในขั้นตอนในการ วางเมทัลชีตข้างล่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะ จัดยากอยู่พอสมควรนะครับในช่วงแรกๆนะครับผมก็ วางตามที่มันวางได้ครับ อาจจะมีตรงที่รอยย่นๆเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือต้องพับ เพื่อให้มันเข้าได้วางได้นะครับ ประกบติดใส่กับเสานะครับผม นี่ก็ส่วนของโซนด้านหลังนะครับ ด้านหลังโรงเรือน นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูด้านในนะครับผม แต่ว่าในส่วนของไอ้ตัวที่ติดกับอาสีข้างบนเนี่ยผมก็ยังใช้เป็นสกรูอยู่นะครับยึดไล่ไป มันก็อาจจะมีช่องว่างบ้างนะครับแต่ว่าในตัวของงานฝ้าที่ผมจะทำต่อไปเนี่ย ผมจะใช้เป็นไอ้ cable tie เหมือนกันนะผมแต่เป็นตัวยาวหน่อยมารัดนะครับ มารัดรับอีกทีนึงให้ร่องตรง ว่างต่างๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยให้มันสนิทกว่านี้นะครับผมเพราะว่าโรงเรือนของเราเนี่ยต้องกันได้ เกือบ 100% นะครับในศัตรูก็คือพวกงูหนู นะครับผม ซึ่งเป็นศัตรู สำคัญเลยนะครับผมในการเข้ามารบกวนนกของเรานะครับผม นี่ก็คือด้านหน้านะครับในส่วนของงานประตูนะครับก็คง ต้องได้รื้อออกทำใหม่ครับผมติดไอ้บานพับเข้าไปแล้วแต่ว่าตัวประตูเนี่ย ผมไม่ได้ทำการเชื่อมผมใช้เป็นเหล็กฉาก ก็คือฉากมุมตัวนี้นะครับผม ฉากตัวนี้ยึดแต่ว่ามันโยก มันไม่แน่นนะครับผมเนี่ย มันให้ตัวได้มันโยกได้ทำให้ตัวประตูของผมเวลาเปิดปิดเนี่ย มันโดนกับพื้นต้องได้ยกนะครับเดี๋ยวผมจะรื้อออกนะครับไปทำการเชื่อม ใหม่เลยทั้ง4มุมนะครับจับฉากจับอะไรใหม่ไอตัวประตูเนี่ยผมก็ไม่เคยทำนะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่ทำประตูทำวงกบอะไรเนี่ยก็ลองทำดูแต่ว่าในการจับเอาฉากเอาอะไรมายึดมุมเนี่ยมันไม่ได้ครับมันไม่แข็งแรงพอ เดี๋ยวคงต้องได้รื้อครับก็จะเหลืองานประตู และก็งานฝ้านะครับผมที่ต้องเหลืออยู่นี่ฝ้าข้างบนเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตาข่ายเหล็กนะครับผมขนาด ประมาณ2หรือ3หุ่นนี่นะครับผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับ มันมีขนาดผมซื้อมาแล้ว ขนาดตาข่ายเหล็กนะครับผม นี่ 1/4 นิ้วนะครับผม ขนาดเล็กมากนะครับผมที่เป็นตัวข่ายตาข่ายเหล็กผมจะใช้ ทำฝ้าด้านบนครับผมด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะวางตามแนวยาวนะครับผมก็จะใช้ cable tie ยึด แล้วก็ใช้ตัวลวดนะครับดึงใส่กับจันทันใส่กับแปรนะครับผมเป็นระยะระยะไม่ให้มันหย่อนลงมานะครับ ส่วนตัวโครงของฝ้าเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่นะครับผมจะใช้เป็นการใช้ cable tie รัดร้อยเหมือนโรงเรือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนทำเสร็จ เพราะผมเคยทำแล้วที่โรงเรือนเดิมมันก็ใช้ได้โอเคอยู่นะครับมันก็ไม่ได้ หย่อนหรืออะไรเพราะว่าเราใช้ลวดยึดขึ้นกับจันทันกับแปรอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาทำมาดูตัวงานผนังต่อตัวโครงผนังเนี่ย ผมใช้เป็นฉากนะครับผมฉากยึดอย่างที่เคยบอกไว้ ใช้ฉากก็ทำให้เราทำงานได้เร็วมากนะครับไม่ต้องมา มีไฟมีอะไรเชื่อมนะครับผมเพราะว่าไฟฟ้ามันเข้ามาไม่ถึงที่โรงเรือนของเรานะครับ นี่ผมใช้ฉากตัวนี้นะครับผมซื้ออยู่ ห้าง Google House ครับผมมีบอกชื่อเลย ก็100ตัวต่อ80 บาทครับผมก็ถือว่าราคาก็โอเคอยู่นะครับ เนี่ยผมก็ตัดเหล็กแล้วก็เข้าฉาก แล้วค้ำด้านบนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ พอรับได้ครับผม ก็อาจจะ ผมว่ามันก็แข็งแรงเท่าๆกับเชื่อมเลยอีกอย่างเราไม่ต้องมาเก็บสีเก็บอะไรรอยต่อเชื่อมด้วยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันจะโอเคไหมถ้าเพื่อนๆจะทำไปปรับใช้ หรือเพื่อนที่จะทำไอ้โรงเรือนหรือจะทำอะไรนะครับประมาณนี้ก็ลองพิจารณาดูครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมว่ามันทำงานได้เร็วนะครับ แต่ว่าในส่วนของไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยตรงพื้นระหว่าง เหล็กตัวนี้นะครับผมกับพื้นเนี่ย มันยังโยกได้อยู่มันยังมีการให้ตัวนะครับผมจะใช้เป็นคิดว่าจะ ใช้ตะปูคอนกรีตครับผมเจาะทะลุเหล็กตรงนี้เลย ตอกใส่คอนกรีตเลย ให้มันไม่ให้ตัวครับมันน่าจะแข็งแรงขึ้นกว่านี้นะครับ นี่เป็นอีกงานหนึ่งที่เราทำไปก็ต้องได้ แก้ไปนะครับผม อุปสรรคปัญหาก็มีตลอดนะครับในการทำงานแต่เราก็หาวิธีทางแก้ไขนะครับ เพื่อให้มันผ่านไปได้ ให้งานออกมาดีที่สุดครับผม ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับโอเคแล้วสำหรับงานผนังของผมนะครับ ก็จะเหลือต่อไปก็มีฝ้าและก็ส่วนของประตูนะครับที่ต้องได้แก้ไขนะครับประตูเนี่ย ใช้เวลาทำทั้งวันนะครับวันนี้ ก็เหนื่อยพอควรเลย ถือว่าอีก น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าครับผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะย้าย จะพยายามทำให้เสร็จแล้วก็จะได้ย้ายนกเข้ามานะครับผม เข้าโรงเรือนใหม่ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านข้างครับผม ด้านนี้นะครับผม อาจจะเหมือนแสงอาจจะน้อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ มืดๆหน่อยนะครับผม ตัวตาข่ายก็อาจจะดูไม่ค่อยเรียบนะครับผมก็ ออกตัวไว้ก่อนเลยไม่ใช่ช่าง ที่จะมืออาชีพนะครับแต่ก็พอทำได้ครับทำเองได้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับในส่วนของงานที่เหลืออยู่ก็คือประตูกับฝ้านะครับผม ใน EP ต่อๆไปนะครับฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับฟาร์ม แห่งใหม่ของอบอุ่น Bird Farm ครับผมขอบคุณครับ